อลังการมากเลยนะคะ อลังการมากเลย สวยมากเลยนะคะ นะคะ คุณครูผู้ฝึกซ้อมคือคุณครูเกษมของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ นอกจากจะสอนเก่งสอนดีแล้วนะคะ กิจกรรมของเราก็ไม่น้อยหน้าด้วยนะคะ
ล้นเกล้า เผ่าไทย ศูนย์รวมใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปพี่
คนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจนทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงหรือไพรพงทรงสู้ดันด้น ถึงกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา
จ้า ไม่แม่นั่งลูก
ร่วมสุขร่วม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกข์
แม่นั่ง
ทุกฤษี
เดี๋ยวเอาขนมขนมมาไป
มา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชา
มานี่
ชื่
คนนั้นมันไม่กิน
นใจ
ดูนะ
มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ขอแสงเรืองรองผุดผ่องดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล พระบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่งพักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ใครนึกยังมีใต้ฝ่านี้ขอพลีชีพแทน เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่งพักพิงย ทุกไทย ชาวไทยแหนหวง ยิ่งกว่าดวงชี แม้ใครคิดยำยีใต้ฝ่าธุลีขอพลีชีพแทน
จบไปแล้วนะคะในชุดล้นเกล้าเผ่าไทยนะคะ เสียงหวานๆนะคะของศิลปินท่านนี้ด้วยนะคะ